ก่อนอื่นต้องกล่าวคำว่าสวัสดีพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าที่น่ารักทุกคนอีกเช่นเคยนะครับ พรีวิวก่อนเกมการแข่งขันแมนเชสเตอร์ซิตี้บุกไปเยือนฟูแล่ม วันนี้นะครับเวลาตี 3แมนเชสเตอร์ซิตี้จะบุกไปเยือนทางด้านฟูแล่มนะครับ มาดูข้อมูลที่น่าสนใจของทั้งสองทีมนะครับ ระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้กับฟูแล่มศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับจ่าฝูงยังคงเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้ แต่จะบุกไปเยือนทีมน้องใหม่อย่างฟูแล่ม ลุ้น 3 คะแนนและขยับเข้าใกล้คำว่าแชมป์นะครับ เจ้าบ้านฟูแล่มเพิ่งจะสร้างผลงานสุดเซอร์ไพรส์ในเกมลีกนัดล่าสุดนะครับที่สามารถเอาชนะลิเวอร์พูลได้ไป 1-0 ในเกมนี้น่าจะยังคงมีความมั่นใจเต็มเปี่ยมสภาพทีมถือว่าพร้อมสมบูรณ์ โดยแนวรุกตัวเก่งอย่างอเดโอลา ลุกแมนที่โชว์ฟอร์มได้โดดเด่นที่สุดในเกมที่พบกับลิเวอร์พูลนะครับ ในเกมนี้เขาก็คาดว่าจะได้ลงเป็นตัวจริงแน่นอน ส่วนในทีมเยือนนะครับเป็นทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเรานะครับที่พลาดท่าให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาก่อนที่จะคัมแบ็กกลับมาโชว์ฟอร์มโหดในลีก นัดกลางสัปดาห์ที่ถล่มเซาแธมป์ตันไปได้5-2 เกมนี้ทีมของกัวเดียล่านะครับไม่มีตัวเจ็บ และคาดว่าจะมีการสลับผู้เล่นบางตำแหน่งเพื่อที่จะเตรียมทีมเล่นบอลยุโรปกลางสัปดาห์หน้า ในนัดนี้นะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้สภาพความพร้อมของนักเตะทุกคนนะครับเรียกได้ว่าฟิตและครบอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาเลยนะขึ้นอยู่กับเป๊ปกัวเดียล่านะครับว่าวันนี้จะส่งใครลงเป็นผู้เล่นตัวหลัก 11 ตัวจริงคนแรกนะครับฟูแล่มนะครับแม้จะเป็นทีมที่มีใจสู้อาศัยทีมเวิร์กในการช่วยไล่บอลและฉวยโอกาสเล่นเกมโต้กลับแต่การเจอกับเรือใบสีฟ้าที่กำลังเดินหน้าไล่ล่าแชมป์น่าจะไม่ใช่งานง่าย แมนซิตี้คาดว่าน่าจะบุกไปเอาชนะ ทางด้านเจ้าสัวฟูแล่มนะครับ มาดูสถิตินะครับ ผลงานที่เจอกันนัดล่าสุดนะครับต้องย้อนไปเมื่อวันที่ 15 กันยายน ปี 61 นะครับในศึกพรีเมียร์ลีกแมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะฟูแล่ม 3-0 นัดที่ 2 ศึกคาราบาวครับ แมนซิตี้ชนะฟูแล่ม 2-0 นัดที่ 3 ศึกพรีเมียร์ลีกแมนซิตี้ชนะฟูแล่ม 2-0 นัดที่ 4 ศึก FA ครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะฟูแล่ม 4-0 และนัดล่าสุดนะครับในศึกพรีเมียร์ลีกเมื่อ 5 ธันวาคมปี 63 นะครับหรือว่าปลายปีที่แล้วนะครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้ก็เปิดบ้านรับการมาเยือนฟูแล่ม เอาชนะไปได้ 2-0 นะครับ มาดูฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมนะฮะไปดูทางฝั่งของเจ้าบ้านฟูแล่มก่อนนะครับ เจ้าบ้านฟูแล่มนะครับ 5 นัดหลังสุดเรียกได้ว่ากระท่อนกระแท่นนะครับไปดูกันเลยนะครับนัดแรกเมื่อวันที่ 18 กุมภาพันธ์ปี 64 นะครับ ในศึกพรีเมียร์ลีกเสมอกับเบิร์นลีย์ 1-1 นัดที่ 2 ในศึกพรีเมียร์ลีก ชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด 1-0 นัดที่ 3 ในศึกพรีเมียร์ลีกเสมอคริสตัลพาเลซ 0-0 นัดที่ 4 ในศึกพรีเมียร์ลีกแพ้ให้กับท็อตแนมฮอตสเปอร์ไป 1-0 และนัดล่าสุดนะครับ บุกไปเซอร์ไพรส์ทีมใหญ่อย่างลิเวอร์พูลด้วยการเอาชนะ1-0นะครับ นี้ก็เป็นฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของทางด้านฟูแล่มทีมเจ้าบ้าน มาดูทางฝั่งของทีมเยือนนะฮะ 5 นัดหลังสุดนะครับ แพ้เพียงแค่เกมเดียว โดยเกมแรกนะครับ ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกสามารถเอาชนะกลัดบัคไปได้2-0นัดที่ 2 ในศึกพรีเมียร์ลีกชนะเวสต์แฮม2-1นัดที่ 3 ในศึกพรีเมียร์ลีกชนะวูฟแฮมตันไป4-1นัดที่ 4 ในศึกพรีเมียร์ลีกแพ้ให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไป2-0และนัดล่าสุดนะครับ เกมกลางสัปดาห์แมนซิตี้เปิดบ้านเอาชนะเซาท์แฮมป์ตันไปได้5-2นะครับ ทีนี้นะครับเรามาดู 11 ตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามของทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเรานะครับ คาดว่ามาในระบบ 4-3-3 เช่นเดิมนะครับ โดยมีผู้รักษาประตูเป็นเอเดซอน แผงกองหลัง 4 คนนะครับ เป็น จอกอนเซโล ลูเบนดิอาร์ต จอห์นสโตน และอเล็กซานเดอร์ซิเซนโกนะครับ กองกลาง 3 คนนะครับ คาดว่าจะเป็น อินคายกุนโดกัน โรดิโก เมเดโดซิวานะครับสามประสานแดนหน้านะครับ คาดว่าจะเป็นทางด้านริยาดมาเลส เควินเดบอย และกาเบรียลเชซุสนะครับ อันนี้ก็คือ 11 ตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามในค่ำคืนนี้ของทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างครับสำหรับเกมวันนี้ที่แมนเชสเตอร์ซิตี้จะบุกไปเยือนเจ้าสัวอย่างฟูแล่มที่เอาชนะลิเวอร์พูลได้ในเกมที่แล้วนะครับ ก็ต้องมาดูกันนะครับว่าในค่ำคืนนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้จะบุกไปคว้า 3 แต้มในบ้านของฟูแล่มได้หรือไม่ อย่างไรนะครับก็อย่าลืมติดตามเชียร์กันด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็มีกิจกรรมดีๆ มาให้เพื่อนๆได้ร่วมสนุกกันนะครับ กติกาของการทายผลนะครับ ข้อแรกนะครับ ทายว่าในเกมที่พบกับฟูแล่มนะครับ ผลสกอร์จะออกมาเท่าไหร่นะครับ กติกาข้อที่2นะครับ ให้ทายว่าใครเป็นคนยิงคนแรก โดยไม่ต้องระบุเวลานะครับกติกาข้อที่3นะครับ ปิดการทายผลนะครับ เมื่อเกมได้เริ่มคิกออฟนะครับ หรือว่าเวลาตี 3นั่นเอง ก็มาร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับสำหรับกิจกรรมที่ทางด้านแอดมินได้จัดขึ้นมานะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆทุกคนนะครับ ได้รางวัลนี้ไป ในค่ำคืนนี้ก็อย่าลืมเชียร์ทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเราด้วยนะครับ ใน EP นี้หากแอดมินผิดพลาดประการใดแอดมินก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ พบกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีครับ